สวัสดีค่ะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอติมคนละเจ้า อืม
และช่องน้ำดื่มปันสุข
ไอติมของเรานะมาหรือยังยังไม่รู้เลย
เพื่อนๆจากประกวดนาฬิการูปดี
แล้วเราก็มาแล้วใน เอฟซี
นางรุ่งสุรีรูปดีเอกครับ
โอ้
พี่น้อง
นี่ครับ
นนทพรเจริญนคร อาจารย์นุชภรรยาของอดีตสสพนมพิรบุตรนะครับ
เฮ้ยไอติมเรามา
ไม่ใช่คนละเจ้า
คุณต้นข่าวแล้วก็หนูนานะครับอันนี้เป็นทีมงาน
อย่ามั่ว
นะครับตอนนี้ก็กำลัง กำลังทำนะครับทำอาหารอยู่นะครับอีกสักครู่ใหญ่นะฮะ อ่าต่อไปครับท่านโรงทานไพศาลค้าข้าวมีโรงทานนะครับ แยกโพธิก็
พี่เอกเจ้าต้องโทรหาร้านไอติมเราได้ทำไมป่านนี้ยังไม่มา
ข้าวต้มนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านใด
โทรแล้วกำลังจะมาถึงจ้า
บอก
หิวก็มาทางนี้ครับ
บอกว่าเจอกันอยู่วัด
อ่าหิวมาก็ทางนี้ครับแล้วก็
โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้มาดู
สองหม้อใหญ่ๆนะ อ่ามาทานได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เหลือหม้อหนึ่งแล้ว นะ ส่วน โรงทานนะครับ ของท่านนายกก็กำลังจัดแจงนะครับโดยภรรยาของท่านนายกคุณนายนะครับพร้อมครอบครัวนะฮะมี ข้าวต้มหมูสวยงามมากเลยเด็กๆชอบผู้ใหญ่กินดีเด็กๆชอบ อันนี้เป็นโรงทานสามทีครับ
ค่ะ
เอ้า อาจารย์ครับ โอ้เยอะไหนเห็นไหมเพิ่งเริ่มเองเห็นไหมรถเต็มเลย ยังไงล่ะ
เปิดต่ออีดไอติมตัวของฮิมาเถอะพี่ของฮิเจียงการอะไรนายบ้างเออปะ พี่เอิร์ธไปสินู่นไอติมไปเอาสิฮะ
อ่าตอนนี้ก็มีน้อยมานะครับอ่ากำลังทยอยมานะครับทั้งโรงทาน เด็กๆนักเรียนนักศึกษา วันนี้มี
อันนี้ลงทานอะไรเหรอ
ทุนการศึกษาให้พระภิกษุสามเณรด้วยนะครับ อ่า
อ๋อลงทานข้าวต้ม อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถึงหน่อยนะเราเอาของบุญด้วย
อันนี้ลงทาน ขนม เนาะ
เอาแล้วก็จะรู้นะ
อันนี้ของน่าจะของนายท่านนายกมากเลย เขาทำเองหรือเปล่า ข้าวจีนี่นะคะลงทานแม่แม่
วัดป่าสันติกุสุมานเนี่ยแม่นบ่แม่แม่นบ่งาน
อ๋อ
โอ้
ไปบุกร้านมาดามก่อน โทษนะ ไปแน่ มาดาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุ่งมากเลยเนาะโอ้
เหรอโอ้ไม่มีเวลาเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเต็มเลยลูก
ไล่
ทางโน้นนะคะ
ไลฟ์สดเหรอทำคลิปหรือเปล่าทำไมไม่ถ่ายคลิป
ยังไม่มีเวลาถ่ายเลยนี่
เหรอ วันนี้ลูกชายก็มาช่วย
ใช่ก็เลยว่า มีเวลาเลยล่ะ
ครับ
นี่นะคะโรงทานของมาดาม
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวจี่
ก็ ยูทูบ
แม่เพียว สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ยูทูบเบอร์
อ้าวมาดาม
ขนมไอศครีม
อันนี้โรงทานข้าวจี่นะคะนี่ข้าวจี่
อ๋อ อ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปครับลงยูทูบ
ใช่
อ้าวคุณ แม่เพียว
มาดามไลฟ์สดเลย
แม่เพียว Channel ครับ
มา มาเลียฮีก็ได้ฮีเออมีมาเลียมาเลียด้วยถ่ายคลิปอีทถ่ายคลิปอีท
สวัสดีค่ะมาดามโพจ้า
นี่
ไม่ถวายพระใช่ไหม จ้า
ทางนี้ก็ลูกชิ้นนะคะเนาะ
ไม่เป็นไรใกล้ใกล้เพจ
ส่วนของเราก็ยังไม่ว่างค่ะ ต้องหาสถานที่ก่อน
ฝากถวายพระเจ้านะครับ
คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ
บริการแล้ว